สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาระดีกีฬาดังครับใน อี พี นี้เราจะนำข่าวสารเกี่ยวกับอันดับต่างๆของทีมกีฬาไทยไม่ว่าจะเป็นในเวทีโลกเวทีเอเชียเวทีอาเซียนโดยในวันนี้ครับเราจะจัดอันดับกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอลฟุตซอลและอันดับลีกที่ดีที่สุดมาฝากกันนะครับฟุตซอลทีมชายไทยครับรั้งอันดับยี่สิบห้าของโลกเบอร์สามของทวีปเอเชียส่วนลำดับหนึ่งครับยังเป็นของบราซิลที่รั้งอันดับหนึ่งของ World Ranking อย่างเหนียวแน่น วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดับเบิลยู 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 ดอท ฟุตซอลเวิลด์แรงกิ้ง ดอท คอม ได้ประกาศจัดอันดับฟุตซอลโลก โดยอันดับหนึ่งครับยังคงเป็นบราซิลครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก คะแนน ลำดับสองครับสเปนครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คะแนนอันดับสามโปรตุเกสครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คะแนน ลำดับสี่ครับรัสเซีย หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า คะแนน หมายเลขห้าของโลกครับ อาร์เจนตินา หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า คะแนน หมายเลขหกครับคาซัคสถาน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คะแนนหมายเลขเจ็ดครับอิหร่าน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คะแนนหมายเลขแปดครับโมร็อกโก หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนส่วนอันดับเก้าของโลกครับเป็นของยูเครนครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด คะแนนส่วนลำดับสิบของโลกได้แก่ฝรั่งเศสครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม คะแนน ส่วนสิบอันดับแรกของทวีปเอเชียครับยังคง เป็นอิหร่านนะครับที่ครองลำดับหนึ่งเอเชียครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คะแนน ลำดับเจ็ดของโลกครับหมายเลขหนึ่งของเอเชีย ต่อด้วยลำดับสองของเอเชียครับลำดับที่สิบเอ็ดของโลกครับได้แก่ญี่ปุ่นมีคะแนนสะสมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสาม คะแนน ตามมาด้วยลำดับที่ยี่สิบห้าของโลกครับลำดับสามของเอเชียไม่ใช่ใครครับทีมชาติไทยของเรานี่เองครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ คะแนนลำดับสี่นะครับอันดับที่ยี่สิบเก้าของโลกครับแต่เป็นอันดับสี่ของเอเชียอุซเบกิสถานครับ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนลำดับที่ห้าของเอเชียครับที่สามสิบเจ็ดของโลกครับออสเตรเลีย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คะแนนครับหมายเลขหกของเอเชียครับอันดับที่สามสิบแปดของโลกครับเวียดนาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด คะแนนหมายเลขเจ็ดของเอเชียครับลำดับที่สี่สิบสองของโลกครับได้แก่อินโดนีเซียครับ หนึ่งพันแปดสิบสาม คะแนนลำดับที่แปดเอเชียอันดับที่สี่สิบสามของโลกครับคูเวต หนึ่งพันแปดสิบสอง คะแนนลำดับที่เก้าของเอเชียครับลำดับที่สี่สิบสี่ของโลกได้แก่อิรักครับ หนึ่งพันแปดสิบ คะแนนและลำดับที่สิบครับ ห้าสิบสองของโลกทาจิกิสถานครับ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน ลำดับโลก ลำดับเอเชีย ต่อไปมาถึงลำดับของอาเซียนของเรานะครับ พูดถึงในวงการฟุตซอล เบอร์หนึ่งครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ทีมชาติไทยของเรา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ คะแนน อันดับสองครับ เวียดนาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด คะแนนครับ อันดับสาม อินโดนีเซีย หนึ่งพันแปดสิบสาม คะแนนครับ อันดับสี่ เมียนมา แปดร้อยหกสิบสี่ คะแนนครับ อันดับห้า มาเลเซีย แปดร้อยห้าสิบห้า คะแนน อันดับหกครับ สิงคโปร์ หกร้อยสิบสี่ คะแนนครับ อันดับเจ็ด ลาว ห้าร้อยเก้าสิบหก คะแนน อันดับแปดครับ ติมอร์เลสเต้ครับ ห้าร้อยแปดสิบสาม คะแนน อันดับเก้า แคมโบเดียครับ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับสิบ ฟิลิปปินส์ครับ ห้าร้อยสี่สิบ และลำดับสุดท้ายครับ บรูไนดารุสลัมนะครับ ห้าร้อยสอง คะแนน มาถึงของอันดับฟุตบอลโลกนะครับ สำหรับฟุตบอลโลกอันดับหนึ่งยังคงเป็นอาร์เจนตินาครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้าจุดสอง คะแนน อันดับสองครับเป็นฝรั่งเศสครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้าจุดสี่สี่ คะแนน ลำดับที่สามครับ อังกฤษครับ หนึ่งพันแปดร้อยจุดศูนย์ห้า คะแนน ลำดับที่สี่ครับ เบลเยียม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่หก คะแนน ลำดับห้าครับ บราซิล หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่จุดศูนย์เก้า คะแนน ลำดับหกครับ เนเธอร์แลนด์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าจุดสี่แปด คะแนน ลำดับเจ็ดครับ โปรตุเกส หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์หก คะแนน ลำดับที่แปดครับ ท่านผู้ชมครับ สเปน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสองจุดหกสี่ คะแนน ลำดับที่เก้าครับ อิตาลี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปดจุดแปดสอง คะแนน และลำดับที่สิบครับ โครเอเชีย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด คะแนนครับ มาถึงในโซนเอเชียครับ ญี่ปุ่นยังคงรั้งอันดับหนึ่งของเอเชียครับ มี หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่จุดสามสาม คะแนนครับ หมายเลขสองครับ เบอร์สองของเอเชียได้แก่อิหร่านครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดจุดสองสาม คะแนน ลำดับสามนะครับ เกาหลีใต้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหกจุดสองหนึ่ง คะแนน ลำดับสี่ครับ ออสเตรเลีย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่จุดแปดสอง คะแนน อันดับห้าครับ กาตาร์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดสามสี่ คะแนน ลำดับหกครับ ซาอุดิอาระเบีย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ คะแนน หมายเลขเจ็ดครับ ประเทศอิรัก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าจุดสี่สี่ คะแนน หมายเลขแปดครับ อุซเบกิสถาน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้าศูนย์ คะแนน หมายเลขเก้าครับ สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้าจุดห้าห้า คะแนน หมายเลขสิบของเอเชียครับ ได้แก่จอร์แดน หนึ่งพันสาม ร้อยสี่สิบสามจุดหกศูนย์ คะแนน ส่วนไทยเราครับอยู่ลำดับที่ สิบเจ็ด ของเอเชียครับมี หนึ่งพันสองร้อยหกจุดเจ็ดสอง คะแนนครับ มาถึงอันดับ FIFA Ranking ครับของทีมชาติในย่านอาเซียนอัปเดตอย่างเป็นทางการนะครับ อันดับหนึ่ง ทีมชาติไทยเรานะครับมี หนึ่งพันสองร้อยหกจุดเจ็ดสอง คะแนนนะครับ อันดับสองครับได้แก่เวียดนาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าแปด คะแนนครับลำดับสามมาเลเซีย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบจุดหนึ่งเจ็ด คะแนน ลำดับสี่ครับฟิลิปปินส์ หนึ่งพันแปดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด คะแนน ลำดับห้าครับอินโดนีเซีย หนึ่งพันเจ็ดสิบสองจุดหกหก คะแนนลำดับหกครับสิงคโปร์ หนึ่งพันยี่สิบจุดห้า คะแนน ลำดับเจ็ดครับเมียนมา หนึ่งพันจุดสี่หก คะแนน หมายเลขแปดครับกัมพูชา เก้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด คะแนนลำดับเก้าครับประเทศลาว แปดร้อยแปดสิบเก้าจุดหกสอง คะแนนครับลำดับสิบบรูไนครับ แปดร้อยเจ็ดสิบจุดหกสาม และ รังบวยครับของชาติอาเซียนได้แก่ติมอร์เลสเต้นะครับ แปดร้อยสี่สิบสามจุดสี่ คะแนนนะครับ ท่านผู้ชมครับทีมที่อันดับโลกขึ้นสูงสุด FIFA Ranking กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ครับไนจีเรียอันดับ ยี่สิบแปด ของโลกขึ้น สิบสี่ อันดับผลงานรองแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่น สองพันยี่สิบสาม กาตาร์อันดับ สามสิบเจ็ด ของโลกครับขึ้น ยี่สิบเอ็ด อันดับผลงานแชมป์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ไอวอรี่โคสต์ครับอันดับ สามสิบเก้า ของโลกขึ้น สิบ อันดับผลงานแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่น สองพันยี่สิบสาม จอร์แดนอันดับ เจ็ดสิบ ของโลกขึ้น สิบเจ็ด อันดับผลงานรองแชมป์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม แองโกลาอันดับ เก้าสิบสาม ของโลกขึ้น ยี่สิบสี่ อันดับผลงานเข้ารอบ แปด ทีมแอฟริกาคัพออฟเนชั่นและไทยครับอันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกขึ้น สิบสอง อันดับผลงานเข้ารอบ สิบหก ทีมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม มาถึงลำดับต่อไปครับลีกที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้อันดับหนึ่งได้แก่พรีเมียร์ลีกครับของอังกฤษครับอันดับสองลาลิก้าของสเปนอันดับสามบุนเดสลีกาของเยอรมันอันดับสี่ครับกาโชซิเลียอาของอิตาลีลำดับห้าครับซีรีเอบราซิลลำดับหกครับลีกเอิงของฝรั่งเศสลำดับเจ็ดครับพรีเมียร์ลาลิก้าของโปรตุเกสลำดับแปดครับซุปเปอร์ลีกของตุรกีครับลำดับเก้าพรีเมียร์ลาดิวิชั่นของอาร์เจนตินา ลำดับสิบครับซุปเปอร์ลีกของกรีซ นี่คืออันดับลีกที่ดีที่สุดของโลกในตอนนี้ สำหรับสโมสรที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ครับอันดับหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจากอังกฤษครับอันดับสองเรอัลมาดริดครับจากสเปนลำดับสามครับลิเวอร์พูลจากอังกฤษครับลำดับสี่อาร์เซนอลจากอังกฤษ อันดับห้าอินเตอร์นาซิองลานจากอิตาลีอันดับหกบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันอันดับแปดไบเออร์เลเวอร์คูเซนจากเยอรมนีลำดับเก้า พี เอส จี จากฝรั่งเศสลำดับเก้าครับแอตเลติโกมาดริดของสเปนครับและลำดับสิบสปอร์ติ้ง ซี พี ของโปรตุเกสครับ ท่านผู้ชมครับมาถึงลีกที่ดีที่สุดในเอเชียครับอันดับหนึ่งเป็นของเกาหลี อันดับสองของอิหร่านครับอันดับสามออสเตรเลีย ลำดับสี่ครับเจแปน ลำดับห้าจีน ลำดับหกครับยูไนเต็ดอาหรับอิมิเรตส์ลำดับเจ็ดซาอุดิอาระเบียลำดับแปดเป็นของออสเตรเลียครับลำดับเก้าเป็นของกาตาร์ลำดับสิบครับเป็นของอิหร่าน สำหรับไทยลีกของเรานะครับอยู่ลำดับที่สิบเจ็ดของเอเชียครับอันดับตกลงหนึ่งอันดับ และเป็นที่น่าดีใจอีกอย่างหนึ่งครับที่ไทยลีกสองครับอันดับดีกว่าวีลีกของเวียดนามดีกว่าลีกาหนึ่งของอินโดนีเซียดีกว่าซุปเปอร์ลีกของมาเลเซียดีกว่าเอสลีกของสิงคโปร์ดีกว่าเนชั่นลีกของพม่าดีกว่าลาวลีกของประเทศลาวท่านผู้ชมครับเพิ่มเติมกับลีกที่ดีที่สุดในย่านอาเซียนครับอันดับหนึ่งเป็นของไทยเรานะครับอันดับสองเป็นของมาเลเซียอันดับสามเวียดนามครับอันดับสี่สิงคโปร์ครับอันดับห้าฟิลิปปินส์อันดับหกอินโดนีเซียอันดับเจ็ดกัมพูชาอันดับแปดเมียนมาอันดับเก้าลาวอันดับสิบบรูไน อันดับสิบเอ็ดครับเป็นของลีกติมอร์ครับ เรามาปิดท้ายกันใน อี พี นี้กับลำดับวอลเลย์บอลหญิงอันดับหนึ่งของโลกครับได้แก่ตุรกีครับอันดับสองสหรัฐอเมริกาอันดับสามบราซิลอันดับสี่เซอร์เบียอันดับห้าอิตาลีอันดับหกจีนอันดับเจ็ดโปแลนด์อันดับแปดโดมินิกันอันดับเก้าญี่ปุ่นอันดับสิบเนเธอร์แลนด์อันดับสิบเอ็ดแคนาดาอันดับสิบสองเยอรมนีลำดับสิบสามไทยสิบสี่เบลเยียมสิบห้าฝรั่งเศส สิบหกเปอร์โตริโก สิบเจ็ดอาร์เจนตินา สิบแปดเช็ก สิบเก้ายูเครนยี่สิบบัลแกเรียครับนี่คืออันดับโลกของทีมวอลเลย์บอลหญิงท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วทางทีมงานขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมหากชื่นชอบนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ